ฮัลโหลสวัสดีค่ะส้ม Mikanbeauty ค่ะ ก็คลิปนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปแรกสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เย้ แน่นอนนะคะว่าจะเป็นคลิปไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Favorite Makeup แล้วก็ Skincare ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็สำหรับ Favorite Makeup แล้วก็ Skincare ของส้มปีนี้นะคะ คัดมาแต่ของที่แบบใช้แล้วชอบจริงๆ อาจจะมีซ้ำกับของปีที่แล้ว คือยังใช้แล้วก็ชอบอยู่ก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดู Favorite Makeup แล้วก็ Skincare ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาของส้มกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่สกินแคร์กันก่อนนะคะสำหรับอย่างแรกเนี่ยก็ต้องเป็น cleansing เนาะซึ่งส้มเนี่ยจะใช้อยู่ สอง แบบนะคะ คือ cleansing water กับ cleansing oil ซึ่งตัวที่ส้มชอบเนี่ยก็คือยังไงก็กลับมาตายรังที่ตัวนี้นะคะ ก็คือนี่เลย Bioderma นะคะส้มใช้เป็นสีชมพูนะคะ ใช้มากี่ขวดแล้วก็ไม่รู้คือใช้มาเยอะมากจริงๆรู้สึกว่าน้องอ่อนโยนมากๆ เหมาะกับสภาพผิวคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบส้มนะคะ คือแบบใช้แล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ส่วน cleansing oil นะคะ ปีนี้มาเจอกับน้องคนนี้ค่ะ เป็นของ Amira นะคะ สภาพก็คือเน่านิดนึงนะคะ ใช้จริงนะ คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Argan Oil นะคะ ที่ส้มชอบของ Amira ก็คือว่าเป็น cleansing oil ที่แบบบางเบาอะแล้วนวดไปบนผิวแล้วมันแบบ smooth มันนุ่ม มันละมุนมาก แล้วก็ไม่ทำให้สิวอุดตันขึ้น แล้วเขาก็ลบเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยนะคะ พวกแบบมาสคาร่ากันน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเอาออกหมดนะคะ พอล้างหน้าเสร็จอะผิวนุ่มมากๆ นุ่มแบบนุ่มมากๆเลยทุกคน ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือแพ็กเกจนั่นเองนะคะทุกคน เขาจะเป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการหมุนเปิดแบบนี้ ซึ่งเสี่ยงตกแตกมากจ้า แต่ว่าให้อภัยนะคะ เพราะว่าน้องเขาดีงามนะคะสำหรับโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้านะคะ เอาจริงๆส้มแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากหยิบมาพูดถึงในคลิปนี้นะคะ ก็คือสองตัวนี้นั่นเอง เป็นของNaHathaiนะคะ เป็นแบบโฟมแล้วก็เจลล้างหน้าของ Fyne นะคะ ส้มจะใช้ Fyne Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ ในตอนเช้า แล้วก็ใช้ของNaHathaiนะคะ ในตอนเย็นนั่นเองนะ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็คืออ่อนโยนเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายคนเป็นสิวนะคะล้างหน้าแล้วแบบผิวมันสะอาดแบบไม่แห้งตึงอ่ะ ส้มก็เลยชอบมากๆนะคะ ก็ยังคงแนะนำแล้วก็ใช้สองตัวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ส้มใช้โฟมของNaHathaiนะคะ คู่กับนี่เลย Foreo Fofo นะคะอันนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่ง favorite ของส้มเลยนะ นี่น้องโฟโฟน่ารักไหมของส้มเป็นสีชมพูนะคะ คือน้องโฟโฟเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใช้ถ่านนะคะ แล้วก็ตรงตาของน้องนะคะ นี่น้องจะถือเหมือนถือกล้องไว้ใช่ปะเขาจะวัดสภาพผิวแล้วก็ช่วยปรับระดับให้เข้ากับผิวของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะทำงานได้ไม่ดีเท่าตัวแบบรุ่นพี่ตัวใหญ่ๆอะไรแบบนั้น แต่ว่าสำหรับส้มคือเพียงพอแล้ว ส้มรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้น้องเขาอะล้างหน้าเราสะอาดขึ้น มันสะอาดกว่าแบบเราใช้มือปกติจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สังเกตได้เลยคือตรงสิวเซียนตรงจมูก ส้มรู้สึกว่ามันลดลง เพราะว่าส้มไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลย แล้วก็ทำให้สิวอุดตันอะลดลงไปได้ด้วย เพราะว่าเป็นการทำความสะอาดผิวแบบล้ำลึกจริงๆอะเนาะ ก็แนะ นะนำมากๆเลยนะคะทุกคนคุ้มค่าที่จะลงทุนมากๆเลยนะคะถัดมามาต่อกันที่โทนเนอร์นะคะสำหรับตัวที่ใช้มาตลอดทั้งปีจริงๆแล้วก็ชอบมากๆเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นของ Thayers นั่นเองนะคะส้มใช้เป็นสูตรที่ไม่มีกลิ่นสีฟ้าตัวนี้นะคะคือตัวนี้ส้มรู้สึกว่าเขาช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆนะคะแล้วก็เห็นผลเรื่องสิวผดคือส้มอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวผดตลอดเวลามาเจอ Thayers เนี่ยใช้แบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆใช้แรกๆอาจจะไม่ค่อยเห็นผลแต่พอไม่ใช้เขาจะรู้สึกเลยว่าหน้าช่วงที่ใช้น้องอ่ะดีนะคะ
จริงๆ อีกตัวที่ส้มชอบเนี่ยคือโทนเนอร์พี่จุน แต่ยังใช้ไม่นานพอเท่า Thayers เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงหรือเปล่าชอบพี่จุนอะไรแบบนี้ <laughs> ก็เลยอ่ะปีนี้ให้ Thayers ไปก่อนนะคะเผื่อปีหน้าอาจจะเจอพี่จุนก็ได้เนาะ
มาต่อกันที่น้ำตบกันบ้างดีกว่านะคะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปปีที่แล้วนะคะจะรู้ว่าส้มชอบดีโปรแกรมมากๆเลยนะคะจริงๆส้มยังสลับใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอินกับตัวนี้มากๆเลยนะคะก็คือนี่เลยของ Dr.Jart นะเป็น essence น้ำตบขวดสีฟ้าตัวดังของเขาเลยนะคะที่ชอบเนี่ยคือเขาบางเบานะคะแต่ว่าเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากเหมาะกับคนผิวมันผิวแพ้ง่ายสุดๆไปเลยนะคะนอกจากจะเติมความชื้นแล้วเนี่ยเขายังรักษาแบคทีเรียบนผิวนะคะซึ่งจะช่วยเรื่องสิวได้ด้วยนะคะส้มก็เลยชอบมากๆนะคะอันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะคะยังไม่หมดสักทีเลยลายเนี้ยของเขาที่เป็นครีมหรือว่าเป็นมาสก์หน้าก็ดีเหมือนกันนะคะลองดูได้นะคะทุกคนมาต่อกันที่เซรั่มนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปปีที่แล้วก็น่าจะเดาออกกันเลยนะคะว่าส้มจะหยิบตัวไหนมาพูดนะคะคงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะใช้มาต่อเนื่องจริงๆนะคะก็คือเซรั่มของNaHathaiนั่นเองนะคะคือชอบมากจริงๆนะคะเพราะว่าNaHathaiเนี่ยช่วยทุกอย่างของปัญหาผิวนะคะไม่ว่าทุกคนจะมีปัญหาเรื่องอะไรส่วนตัวของส้มเองเนี่ยส้มจะมีปัญหาเรื่องของสิวเป็นหลักนะคะซึ่งเขาก็ช่วยได้เขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหนึ่งนะคะซึ่งทุกวันนี้แน่นอนว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากๆนะคะก็หาอะไรที่แบบเป็นตัวช่วยปกป้องผิวฟื้นฟูผิวได้อะไรอย่างงี้ก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะเป็นเหมือนเซรั่มกันตายของส้มอะคิดอะไรไม่ออกก็คือจะใช้ตัวนี้ใช้มาทุกวันจริงๆนะคะถัดมาเซรั่มอีกตัวนะคะที่ชอบมากๆเลยนะคะก็คือนี่เลยตัว Acne นั่นเองนะหรือว่าเซรั่มของพี่โดนัทนั่นเองนะคะก็ส้มชอบมากตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องสิวได้ดีมากๆคือส้มรู้สึกว่าเขาช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นสิวที่แบบกำลังอักเสบกำลังแบบไม่ไหวแล้วหรือว่าสิวผดอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะก็อย่างคือเนื้อเขาบางเบาแล้วก็เติมความชื้นได้ดีมากทุกคนลืมภาพแบบเซรั่มรักษาสิวที่แบบจะทำให้หน้าแห้งหน้าลอกไปได้เลยมนุษย์คนเป็นสิวควรมีติดไว้นะคะมีเซรั่มอีกตัวที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะก็คือนี่เลยเซรั่มสิวของ Mizumi นั่นเองนะคะคือตัวนี้เขาเป็นเซรั่มลดรอยสิวเพราะว่าเขามีไนซินาไมด์ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าใช้แล้วรอยสิวหายไวมากไม่เคยเจออะไรที่หายไวขนาดนี้หายไวมากคือจริงๆอ่ะตัวนี้จะใช้แต้มเฉพาะจุดก็ได้แต่พอเขาเป็นเซรั่มเนี่ยส้มใช้ทั่วหน้าเลยคือมันสามารถใช้ได้นะส้มดูมาแล้วส้มรู้สึกว่าสิวขึ้นน้อยลงนะแล้วก็มันทำให้ผิวหน้าโดยรวมอ่ะกระจ่างใสขึ้นด้วยเป็นเซรั่มสำหรับสิวอีกตัวที่ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะคือขัดใจอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะเป็นซองอย่างเงี้ยมันดีต่อการพกพาแล้วเราใช้ทุกวันน่ะ ลำบากมากจริงๆนะ ซึ่งพอส้มใช้ตัวนี้เราชอบมากๆใช่ปะแน่นอนว่าอีกตัวที่ส้มชอบมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เลยเจลแต้มสิวของ Mizumi เป็นเจลแต้มสิวที่อ่อนโยนมาก แต่สิวยุบไวมากทาลงไปแล้วไม่มีการแห้งใดๆเกิดขึ้นไม่แสบสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ แนะนำ Mizumi คู่นี้เลิศมากๆเลยทุกคน ถัดมาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ยังคงใช้ตัวเดิมอยู่นะคะ มีสลับไปใช้ตัวอื่นบ้าง ก็คือตัวนี้เลยของ Fyne นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเติมความชื้นได้ดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว คิดอะไรไม่ออก ไม่ว่าจะผิวแพ้อะไรมาก็ตาม หน้าระคายเคืองขนาดไหนนะคะ ใช้ตัวนี้รอดแล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะ คือส้มรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็คือกลับมาตายรังที่ตัวนี้เสมอนะคะ ก็แนะนำมากๆเลย มาต่อกันที่ eye cream นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบลงทุนแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ก็คือของ Lancome นะคะ ตัว Genifique นั่นเองนะ คือส้มมาซื้อมาคู่กับตัวเซรั่ม Genifique นะคะ มันเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากค่ะทุกคน ถ้ามีโปรอีกส้มจะไปสอยที่ส้มชอบเลยก็คือ applicator ของเขา พอมันเป็นหัวแบบนี้ทุกคนมันแบบสบายตามากเวลาแบบทาใต้ตานะคะต้องใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ จริงๆใช้ตอนเช้าก็จะช่วยแบบลดอาการบวมได้ดีนะคะเขาเติมความชุ่มชื้นใต้ตาได้ดีมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าใต้ตามันไม่แห้งเวลาลงคอนซีลเลอร์แต่งหน้าอะไรเงี้ยมันแบบผิวมันแบบ smooth มันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็บำรุงขนตาไปในตัวนะคะส้มอะเห็นผลเลยว่าขนตาร่วงน้อยลงมากจริงๆ เป็นอะไรที่ลงทุนแล้วคุ้มค่ามากค่ะ อย่างสุดท้ายสำหรับสกินแคร์นะคะ เป็น sheet mask นะคะ ซึ่งตัวที่ส้มใช้แล้วชอบรู้สึกว่าฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยของบาโนบากินะคะ ไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วได้พูดถึงบาโนบากิไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าปีนี้ชอบสองสูตรนี้มากๆเลย เป็นสูตร Stripless ตัวนี้นะคะ แล้วก็สูตร Acne ส้มเนี่ยจะใช้สลับกันทั้งสองสูตรนะคะตลอดทั้งปีชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อ essence อะเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อมาเขาอะเยอะมากให้มาเยอะมากแผ่นมาเขาเกาะหน้าได้ดี เติมความชื้นได้ดีนะผิวมันอิ่มฟูชุ่มชื้น แล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับคนเป็นสิวคนผิวแพ้ง่ายอีกแล้วนะ ก็ลองไปดูก็ได้นะคะ ที่วสันต์ชอบมีโปรถูกมาก อันนี้แบบแนะนำมากๆเลยนะ มาต่อกันที่ Make up กันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ ก็สำหรับอย่างแรกนะคะ คงต้องพูดถึงรองพื้นนั่นเองเนาะ
จริงๆแล้วว่าส้มอะแทบจะไม่ได้ใช้รองพื้นที่เป็นขวดเลยนะคะใช้แค่ตอนแต่งหน้าถ่ายรูปรับปริญญานะคะ ก็เลยไม่หยิบมาพูดในคลิปนี้นะคะ ซึ่งตัวที่ส้มใช้อะคือ เอ็กซ์ Can't Stop Won't Stop นั่นเองนะซึ่งส้มมาพูดไปในคลิปปีที่แล้วนะคะส้มจำได้เลยเพราะว่าใช้แล้วชอบมาแบบต่อเนื่องจริงๆตัวนั้นดีมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยใช้ cushion บ่อยมาก ตัวไหนที่รีวิวไปว่าชอบก็คือยังใช้แล้วก็ชอบอยู่ แต่ว่าตัวที่ใช้แล้วชอบแบบที่สุดจริงๆตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะ ขอยกให้ตัวนี้ Laneige Neo Cushion รุ่น matte ตลับสีเขียวมิ้นท์แบบนี้นะคะ จริงๆอะทำรีวิวตัวนี้ไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะคะ ดองไว้อีกแล้วนะ เดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้แหละ ซึ่งตัวนี้นะคะคือผิวของส้มตอนนี้นั่นเองนะคะ ส้มชอบมากจริงๆ ใช้บ่อยมากนะคะ ช่วงนี้ ตัวนี้เป็นสูตรรุ่น matte เป็น matte ที่แบบคนผิวมันจะต้องมี ไม่ได้เป็น matte ที่เป็นแบบเป็นแห้งเป็นแป้งอะแล้วก็ปกปิดดีแต่ว่าผิวไม่หนาเลย สบายผิวมากๆนะคะ ตัวนี้ส้มชอบมาก แต่ว่าที่เขาเคลมว่าไม่ติดแมสอะก็คือไม่จริงนะคะทุกคน ติดแมสนะ แต่ว่าติดน้อยมากๆเลยนะคะ ก็คือตอบโจทย์ยุคที่ต้องใส่แมสช่วงนี้แหละ มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์นะคะ จริงๆยังชอบของ The Same อยู่นะคะ ยังใช้อยู่ตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอินตัวนี้มากๆเลยนะคะ ของ Hourglass นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้กับทั้งรอยสิวก็ได้นะคะ หรือว่าใช้กับใต้ตาก็ได้ไม่ค่อย crack ดีค่ะ แต่ว่าถ้าสิวที่แบบแห้งมากๆจริงๆอะสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเอาไม่ค่อยอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากมาย เป็นตัวที่แบบ pigment แน่นเกลี่ยนิดเดียวคือหน้าเนียนกริบนะคะ มันเป็นอีกตัวที่แบบคุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ ถึงแม้ว่าส้มแทบจะไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ แต่ก็มีฟองน้ำไข่ที่แบบชอบมาก ก็คือของ Miuskin นั่นเองนะคะ ขออภัยที่เน่ามากเพราะว่าไม่ได้ซักนะคะ น้องจะมากับเคสแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบแห้งที่ไม่ได้ยังไม่ได้ชุบน้ำนะคะ ถ้าชุบน้ำแล้วน้องเขาจะอ้วนพองเท่ากับ เคสตัวนี้เลยนะคะ เป็นฟองน้ำไข่ที่นุ่มมาก นุ่มที่สุดที่เคยใช้มานะคะที่ลงรองพื้นแล้วเกลี่ยแล้วเนียนได้ไว ผิวสวยนะคะ ไม่ได้กินรองพื้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวบางจนเกินไปหรือว่าปกปิดแน่นจนเกินไป นิ่มแบบนิ่มมากๆ อยากให้ทุกคนได้แบบได้ลองจับได้ลองบีบ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถัดมาก็คงจะเป็นแป้งตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก Miuskin นั่นเองนะคะ รีวิวไปแล้วอยู่ในคลิปปีที่แล้ว ก็คือยังจะพูดในคลิปนี้อีก ชอบมากจริงๆ เอาจริงๆแทบจะไม่ได้ใช้แป้งตัวอื่นเลย เป็นแป้งที่แบบเนียนละเอียดละมุนบางเบาไปกับผิวนะคะ แล้วก็เขาไม่มีสีนะคะ ใช้เซตรองพื้นก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบเป็นแป้งฝุ่นเดี่ยวๆก็ได้นั่นเองนะคะส้มเคยมีรีวิวแป้ง Miuskin ไว้เต็มๆนะคะ คนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ก็คือยังใช้แล้วก็ยังชอบอยู่นะคะ ไม่เปลี่ยนใจนะคะ ชอบมากจริงๆตัวนี้ มาต่อกันที่แป้งผสมรองพื้นค่ะ พอมาเจอตัวเนี้ยชอบมากมากมากเลยนะคะ ก็คือนี่เลย แป้งของ Sasi นะคะคนมันดีมากจริงๆ ตัวนี้เนี่ยปกปิดน้อยถึงปานกลางนะคะ ไม่สามารถปกปิดได้แบบกริบอะไรแบบนั้นนะค่อนข้างจะเหมาะคนที่ผิวมันนะคะ คือผิวสวยมาก หน้าดูแบบเนียนนวลละมุน คือส้มใช้ทีไรอ่ะเพื่อนจะทักว่าวันนี้ใช้ cushion อะไรหรอ หน้าสวยจังแล้วส้มแนะนำให้เพื่อนไปเพื่อนก็คือชอบมาก ที่สำคัญคือน้องเขาติดทนดีงามมากๆเลยนะคะว่าจะเจออากาศร้อนเจอฝนตกนะคือหน้ายังแบบเนียนอยู่จ้า สามารถไปย้อนดูได้ในบล็อกของส้มนะคะ ก็คือตามที่เขียนไปในบล็อกอะก็คือชอบมาก ชอบมากจริงๆ อันนั้นอะความรู้สึกของส้มจริงๆนะ ดีงามมากๆเลยนะคะ แบบถูกดีจริงๆตัวนี้ มาต่อกันที่ blush on กันนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยส้มเปิดใจใช้ครีม blush คือส้มเป็นคนที่ไม่ถนัดในการใช้ครีม blush ก็เลยจะไม่ค่อยใช้ครีม blush สักเท่าไหร่ แต่ว่าตั้งแต่ได้ตัวนี้มาใช้ทุกครั้งที่แต่งหน้าเลยนะ ก็คือ Bobbibrown Pot Rouge นะคะ สี Powder Pink นี่ จะเป็นสีแบบ ชมพูชมพูแต่ว่าก็แอบติดส้มนิดนึงนะคะ ซึ่งมีสีที่ส้มปัดอยู่ตอนนี้แต่ว่าส้มมาลง blush on แบบฝุ่นทับที่จะจะพูดถัดไปนะคะ เขาเป็นครีม blush ที่เกลี่ยง่ายมาก ก็คือนวลละมุนเนียนไปกับผิวจริงๆนะคะ ดูแบบเป็นแก้มของเราสีนี้จริงๆอ่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหาครีม blush อยู่นะคะส้มแนะนำของ Bobbibrown เลย แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ เพราะว่าส้มเนี่ยก็ไม่ถนัดครีม blush เหมือนกันใช่ไหมแนะนำเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนใช้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับ blush on อีกตัวที่ส้มปัดทับอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆใช้แล้วก็ชอบตัวนี้อยู่ตัวเดียวก็คือ Clinique Cheek Pop Blush Pop นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ สิบแปด Pink Honey Pop นั่นเองนะคะ ใช้จนแบบเยินมากๆนะคะ ใช้บ่อยมากจริงๆส้มชอบมาก คือเขาเป็นสีแบบชมพูติดส้มอีกแล้วโทนแบบกลางๆที่แบบเข้าได้กับเกือบทุกลุคเลยนะคะ เนื้อฝุ่นที่แบบมีมิติในตัว จะมีผสมแบบ shimmer ละเอียดทำให้ผิวแบบดู glow สุขภาพดี โดยที่คนผิวมันอย่างส้มใช้แล้วไม่รู้สึกว่าทำให้หน้าแบบฉ่ำวาวจนเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วคือด้วยความที่สีเขาไม่ได้แบบแน่นมาก เป็นสีแบบเบาๆใสๆอะบางคนจะรู้สึกแบบว่าปัดแล้วแบบมันอ่อนไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ส้มรู้สึกว่ามันทำให้ผิวดูนวลละมุนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่โป๊ะนั่นเองนะคะไหนๆเราก็อยู่ตรงบริเวณแก้มกันแล้วเนาะขอพูดถึง contour นะคะทั้งปีเนี่ยใช้ตัวนี้อยู่ตัวเดียวนะคะ ก็คือนี่เลยเป็น contour ของ Rom&nd นะคะนี่ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะทุกคนสีเขาแบบนวลละมุนมาก เป็นสีที่แบบน้ำตาลอมเทาอะจริงๆเขาจะมีสีที่แบบเทามากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าส้มรู้สึกว่าสีเนี้ยเข้ากับสีผิวของส้มกำลังดีเลย ไม่เข้มจนเกินไป สามารถบิวได้เรื่อยๆนะคะ คือแบบปัดยังไงก็ไม่โป๊ะอะอันเนี้ย เป็นสีแบบนัวๆนะคะ มาต่อกันที่งานคิ้วนะคะ จริงๆดินสอกับที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเนี่ยส้มยังใช้อยู่ตัวเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนใจนะ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงมาสคาร่าปัดคิ้วกันบ้างดีกว่า เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีตัวใหม่นะคะ ที่ใช้แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นมาสคาร่าของ Brow It นะคะ ตัวนี้จริงๆเขาเป็นมาสคาร่านะ แต่ว่ามันจะมีด้านที่เป็นหัวเล็กตัวนี้นะคะ ที่เขาไว้ปัดขนตาล่างอะทุกคนเอามาปัดขนคิ้วแล้วดีมาก ด้วยความที่หัวเขาเล็กอะเลยปัดคิ้วได้ง่ายนะคะทำให้คิ้วตั้งแล้วก็เรียงตัวสวยมากๆเลยเอาจริงๆอะมาสคาร่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยใช้แต่อันนี้เอามาปัดคิ้วนะคะ แล้วก็มาเจออีกตัวนะคะที่ถูกและดีแล้วส้มรู้สึกว่าเออใช้ไปใช้มาชอบมากๆเลยนะ ก็คือนี่เลยเจลปัดคิ้วใสของ โฟร์ ยู ทู นะคะ คือเขาอะช่วยปัดขนคิ้วให้เรียงตัวสวย อาจจะไม่ได้ตั้งอะไรมากนะคะ แต่ว่าเออคิ้วสวยเป็นธรรมชาติดีนะ จริงๆอะส้มใช้ของอนาตาเซียมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมาเจอของ โฟร์ ทู อะแล้วแบบราคาแบบดีกว่าก็เลยอะยกให้ตัวนี้เป็น favorite ประจำปีนะคะ มาต่อกันที่อายแชโดว์นะคะ ทั้งปีเนี่ยใช้อยู่ palette เดียวจริงๆ ชอบมากๆนะคะ ตั้งแต่ได้มาลืม palette อื่นในกลุ่มไปเลยนะคะ ก็คือนี่เลย Etude Play Color Eye นะคะ อันนี้เป็นตัวน้องขนมปังนี่ทุกคนใช้จริง ใช้จริงนะ palette เนี้ยใช้บ่อยมากจริงๆนะคะ จะเป็นโทนน้ำตาลแบบนัวๆละมุนกำลังดีมาก เข้าได้กับทุกลุคนะคะ หรือว่าอาจจะเอาไปจับคู่กับ palette อื่นก็ได้นะ เป็น palette ที่แบบใช้ง่ายมาก ส้มใช้บ่อยมากตั้งแต่ซื้อน้องมานะคะ อันนี้เนี่ย pigment เขาดีมาก ถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วส้มจะชอบตัวพีชใช่ไหม แต่ตอนนี้ลืมไปเลย <laughs> ว่าเคยมีพีช ชอบน้องขนมปังมากกว่านะคะ เพราะว่าสีแบบถูกจริตมากๆนะคะ แล้วก็สีก็ใช้ง่าย ช่วงนี้อินกับสีประมาณนี้ด้วยแหละ แนะนำสำหรับสายเกานะคะ ต้องมี palette นี้เลยนะ แต่งง่ายมาก everyday look ก็ได้ แต่งไปเที่ยวก็ได้นะคะ มาต่อกันที่มาสคาร่านะคะสำหรับมาสคาร่าเนี่ยมาเจอ สอง ตัวนี้ที่แบบใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น Clio Q Lash นะคะ ก็ตัวนี้เป็นของ Opil นะคะ อันนี้เป็นเลเวลสามนะ ตัวนี้เนี่ยซื้อตามสอน ซี แอล ซี นะคะ คือต้องไปดูเทคนิคปัดขนตาของสอน ซี แอล ซี ใน YouTube นะคะ แล้วขนตาเขาปังมากทุกคน ส้มก็เลยไปซื้อตาม แล้วก็ตัวนี้รีวิวแน่นมากๆนะคะ ตัวนี้งัดขนตาขึ้นไม่ได้ แล้วก็ไม่แพนได้นะคะ ขนตาเขาแบบแผ่เรียงเส้นสวยอะตัวนี้จะเน้นเรื่องความยาว คือส้มอาจจะชอบให้ขนตายาวเป็นพิเศษ ไม่ค่อยชอบหนาสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์ส้มมากเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่เห็นพี่แทมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Opil ใช่ไหม ขนตาพี่แทคือปังมากแบบพี่แทใช้อะไรใช้ตัวไหนเราต้องมีตามนะคะ คือพี่แทใช้ตัวนี้นั่นเองนะ ส้มอาจจะไม่ได้ว่าพี่แทใช้เลเวลสองหรือเลเวลสามนะคะ แต่ว่าส้มอะด้วยความที่เป็นคนที่ไม่มีขนตาขนตาตกขนตาน้อยนะคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะเลเวลสาม ซึ่งตัวเนี้ยทุกคนปัดแล้วขนตาแบบสะพรึงอะไม่คิดว่ามาสคาร่าเกาหลีจะทำได้ขนาดนี้ คือส้มมาเคยปัดตัวนี้ไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนทักว่าต่อขนตาหรอขนตาสวยจังต่อร้านไหนดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่จ้าปัดตัวนี้จ้าคือแบบดีมากนะคะ ก็ไม่แพนด้าติดทนด้วยนะคะ ซึ่งส้มเคยปัดสองตัวนี้คู่กันนะคะ ก็คือแบบขนตาแบบสะพรึงมากเหมือนต่อขนตามาเลยนะคะ ก็ดีงามนะคะสองตัวนี้พูดเลยว่าต้องมีนะ มาต่อกันที่ริมฝีปากนะคะ ขอพูดถึงลิปมันกันก่อนนะคะสำหรับลิปมันที่ไม่มีสีที่ส้มใช้แล้วชอบตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะ เป็นลิป repair ของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้เป็นอีกตัวที่คุ้มค่าที่จะลงทุนเจ็บแต่จบนะคะ ราคาน้องอาจจะแรงนิดนึงเนาะ เป็นเหมือนลิปจิ้มจุ่มนะคะ แต่ว่าเป็นลิปมันตัวนี้ไม่มีสีนะคะ โบกไปก่อนนอนนะคะ ตื่นมาปากนุ่มอิ่มฟูชุ่มชื้นพร้อมทาลิปสติกเลย แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่ส้มรู้สึกว่าปากแบบเหมือนจะแพ้แพ้ลิปสติกอะไรแบบเนี้ย ส้มก็จะโบกตัวเนี้ยไป สองสาม วันก็คือหายปากกลับมาแบบนุ่มนิ่มชุ่มชื้นเหมือนเดิม ตัวนี้แบบดีมากคุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะทุกคน ส่วนลิปมันแบบมีสีนะคะ เป็นสองตัวนี้เลยของ Bobbibrown นะคะ ของส้มจะเป็นสี Bare Punch นะคะ ออกสีชมพู แล้วก็สี Bare Melon นะคะ เป็นสีส้มๆแบบนี้ ของ Bobbibrown สีเขาจะแบบน่ารักเป็นธรรมชาติใสๆนะคะ แล้วเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากปากเราจะชุ่มชื้นพร้อมทาลิปสติกนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราทาลิปสติกได้สวยแล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยนะ หรือว่าน้องๆนะคะจะทาไปเรียนก็ได้นะคะ ตัวนี้แบบสีน่ารักมากๆเลยนะ มาเข้าสู่หมวดลิปสติกที่เป็น lip color กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นหมวดที่หนักใจมาก เพราะว่าส้มเป็นคนที่เปลี่ยนลิปสติกบ่อยมากกับลิปสติกที่ใช้แล้วชอบตลอดทั้งปีนะคะ ก็คือนี่เลย <laughs> ปีนี้ไม่ได้น้อยเลยนะคะ มาเยอะอีกแล้วก็คือเป็นผู้เข้าชิงที่แบบว่าเลือกไม่ได้นะคะ ชอบหมดนี่เลยจริงๆนะ อันนี้คือคัดมาแล้วนะคะ ย้ำว่าคัดมาแล้ว เอาว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวกันดีกว่าเนาะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกที่แตกต่างจากชาวบ้านก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าส้มเป็นคนที่ชอบลิปสติกสายเกานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็น tint ซะมากกว่านะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายฝอมาเลยจ้ะ ก็คือนี่เลยลิปจิ้มจุ่ม matte ของ L'Oreal นั่นเองนะคะ ตัวนี้ตามมาเพราะว่าเขาบอกว่าติด matte น้อยมากนะคะ ซึ่งก็จริงเพราะว่าเขาเป็นลิป matte เนื้อน้ำนะคะ สบายปากมาก คือมันไม่ทำให้ความรู้สึกว่าเออนี่กำลังทาลิป matte อยู่นะ มันเหมือนทาลิปน้ำที่แบบมันแห้งไปเป็น finish matte มากกว่านะคะ แล้วใครกำลังมองหาลิป matte ที่ไม่ค่อยเลอะแมสแล้วก็สบายปากนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย ถัดมาเป็น tint นะคะ ขอพูดรวมกัน สาม ตัวเลยนะคะ ก็คือนี่เลย เป็น tint ของ Rom&nd นะคะ Eglips แล้วก็ Etude ค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ทุกคนจะเบื่อหรือเปล่าถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของส้มเพราะว่ายังใช้แล้วก็ชอบมาตลอดไม่เปลี่ยนใจนะ ส้มอาจจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะ แต่ว่ายังคงใช้แล้วก็ชอบรุ่นนี้อยู่ดี เพราะว่าเป็น tint ที่สบายปากแล้วก็เติมความชื้นได้ดีมากๆนะคะ ต่อมาเป็นของ Eglips นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น tint ที่หอมมาก หอมกลิ่นพีชมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น tint ที่แบบฉ่ำวาวมาก แต่ว่าติดทนมาก อันนี้ส้มใช้เป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะ ส้มมีสีเดียวนะ เป็นสีที่เข้าได้กับเกือบทุกลุคเลยนะ ตัวนี้ส้มเคยรีวิวแยกไปแล้วนะคะ ก็คือใช้แล้วก็ชอบมากจริงๆนะคะ ส่วน tint ของ Etude นะคะ คือส้มมาชอบลิป tint Etude ที่เป็นรุ่นฉ่ำวาวแบบเนี้ยของเขา รุ่นก่อนหน้าเนี้ยที่ส้มเคยพูดไปในคลิปปีแล้วนะคะ แต่พอเขาออกรุ่นนี้มาทุกคนมันดีกว่าเดิมอะคือตัวนี้จะมีความชุ่มชื้นกว่า แล้วก็ส้มรู้สึกว่าสีติดทนมากกว่า ตัวนี้แบบชอบมากๆเลย ทั้งสามตัวเนี่ยจะมีความคล้ายกันหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ ตัวนี้จะติดทนมากที่สุดนะคะ ของตัวนี้จะพอๆกันเลยอะเป็นความชอบที่แบบเลือกไม่ได้อะชอบทั้งสามตัวนี้มากจริงๆนะคะชอบมากๆเลย มาต่ออีกแก๊งนะคะที่เลือกไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เลยอันนี้จะเป็นของ Candylab เพิ่งรีวิวไปเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น Etude นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น โฟร์ ยู ทู อันนี้มีคลิปรีวิวแยกเต็มๆนะ เดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้เนาะ เป็นสามตัวที่คล้ายกันชอบมาก อย่างที่เคยรีวิวไปในคลิปของ เอ็น ซี ที Dream นะคะ ไปย้อนดูกันได้นะคะทุกคน ส้มชอบที่สีเขาสวย คือทาแล้วปากชุ่มชื้นสบายปากแล้วก็ค่อนข้างจะติดทนด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวที่ส้มว่าคล้ายกับตัวนี้นะคะ ก็คือของ โฟร์ ยู ทู เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เป็นลิปที่แบบชุ่มชื้นมากอะไม่ต้องทาลิปมันก็คือทาได้นะคะตัวนี้ติดทนดีงามมากแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะสีที่ส้มชอบมากที่สุดเนี่ยคือเบอร์ศูนย์หกนะคะจะเป็นสีแบบตุ่นๆโทนน้ำตาลเนาะส่วนอีกตัวนะคะคือ Etude Mood Glow ตัวนี้เนี่ยจะมีความ glow ความฉ่ำมากกว่าสองตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ค่อยติดทนเลยสองตัวนี้จะมีความติดทนอยู่นะคะอันเนี้ยแบบไม่ติดทนเลยค่ะแต่ว่าปากสวยมากมันมีความแบบ glow อวบอิ่มสุขภาพดี
ตัวเนี้ยซื้อตามเรื่อง True Beauty นะคะ คือส้มอะเห็นเขาเอา character ของอิมจูกยองอะมาโปรโมทอะส้มก็เลยแบบซื้อตามเลยเพราะว่าส้มชอบเรื่องนี้มาก คือทั้งอ่านเว็บตูนมาก่อนแล้วก็ดูซีรีส์ชอบใช่ปะก็เลยอ่ะต้องมีนะคะรุ่นนี้ใครที่ชอบเรื่อง True Beauty เหมือนกันก็คือต้องมีรุ่นนี้เลย
ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นกอสของ Hera นะคะตัวนี้เคยรีวิวแยกไปแล้วเนาะชอบมากเป็นกอสที่แบบสีสวยปากอวบอิ่มฉ่ำวาวนะแล้วเขาจะมีความเย็นๆแบบเติมความสดชื่นได้ดีด้วยนะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะเป็นกอสที่แบบสบายปากมากๆนะคะก็เป็นอีกตัวที่แนะนำเลยนะครบเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Favorite Makeup แล้วก็ Skincare ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะทุกตัวส้มใช้แล้วก็ชอบมากจริงๆนะคะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคนก็ใครใช้แล้วชอบตัวไหนเหมือนกันบ้างคอมเมนต์บอกส้มด้านล่างได้นะคะหรือว่าอยากจะป้ายยาส้มกลับนะคะก็บอกส้มได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวส้มจะไปลองใช้ตามทุกคนดูบ้างเนาะก็สำหรับคลิปนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของส้มไว้ด้วยนะติดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันค่ะอยากให้ส้มทำคลิปอะไรรีวิวตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย